ครับผมนี่ก็จะเป็นกีฬาสีนะครับของโรงเรียนมานิตวิทยาคม ก็จะมีเด็ก คึกคักครับคึกคักครับเพราะว่าไม่ได้จัดมาหลายปีเหมือนกัน ตั้งแต่โควิด แต่ละสีนี่ก็จะเป็นสีแดงครับสีแดง สีแสด
ก็ใช่เดินทางเนาะ
น้องๆสวยงามมาก
แต่งตัวตั้งแต่ตี 4 ตี 5เนาะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังมีเวลาเหลือนะครับเช็คความพร้อมคุณครูมาถึงนะครับ
สีชมพู
ช่วยจัดเด็กด้วยนะครับ
สีแดงอยู่ตรงนี้น้องแพน
ผู้นักเรียนผู้ปกครองนะครับก็
แม่ไม่มา
พาเด็กมาเลยนะครับ ขบวนสีตั้งที่ตะวันออกแล้วนะครับท่าน
นี่ก็ไปรอที่โรงเรียนแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์รับจ้างมา
สีเลยนะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนท่านเนี่ย
แล้วสีชมพู
ท่านส่งแล้วท่านไปรอที่โรงเรียนก็ได้นะครับ เนาะเพราะว่า เดี๋ยวขบวนออกมันจะ
เดี๋ยวไปดูสีเหลืองหน่อย
แน่นหน่อยเนาะเพราะว่าเด็กเราก็เยอะนะครับวันนี้มาน่าจะมันสักใหม่
สีเหลือง สีเหลืองน่ารักมาก ดูสีฟ้ากันสีฟ้า คึกคักมาก สนุกไหมครับ
เรียนไปตามสีลูกก็ตื่นเต้นนะครับเด็กๆก็เต้น อยากมีส่วนร่วมนะครับเราบายกีฬามาตั้งแต่วันจันทร์นะครับ
มีกระทงหลงทางด้วย
ซักซ้อมกันตั้งแต่ต้นเดือนเปิดเทอมมานะครับเปิดเทอมครับส่วนกิจกรรมวันศุกร์เนี่ยก็คือกิจกรรมจริงๆ
สีชมพู น้องๆสีเขียว มีกระจิด้วย
ก็จัด ตั้งแต่เช้านะครับจนถึงตอนเย็นเนาะ ผู้ปกครองบางท่านถามว่าทำไมจัดแค่วันเดียวนะครับ มันไม่ได้ครับเนาะกีฬาเรามันก็มี เยอะนะครับ แล้วก็ เวลามันไม่เอื้อเรา เราก็จะให้ กระชับที่สุดนะครับให้เหลือแค่
สีเขียวน่ารักจังเลย
วันเดียว นะครับ
<laughs>